เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าดินที่เราใช้ปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ยเราจะยังสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกไหม พ่อวาลุยสวนสวัสดีค่ะ อย่างที่เราเกริ่นไว้ต้นคลิปนะคะ ว่าดินที่เราใช้ปลูกต้นไม้พืชผักไปแล้วเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกไหมดินที่ผ่านการปลูกต้นไม้ไปแล้ว จะถูกต้นไม้หรือพืชผักดูดธาตุอาหารไปใช้บางส่วน วิธีแก้ก็คือเราต้องเติมธาตุอาหารลงไป ซึ่งที่เราทำประจำก็คือจะเติมอินทรีย์วัตถุลงไป ตัวอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็จะทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้น จะเป็นการเติมธาตุอาหารให้กับดินนะคะ อินทรีย์วัตถุก็จะมีอยู่สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบที่ผ่านการหมักมาแล้วนะคะ อย่างเช่นปุ๋ยหมักหรือว่ามูลไส้เดือนค่ะ แบบที่สองก็คือแบบที่ยังไม่ผ่านการหมักก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกนะคะ อย่างเช่นขี้วัวเป็นต้นค่ะ และก่อนที่เราจะนำดินเก่ามาใช้นะคะ ให้เอาไปตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะคะ อย่างน้อยสักหนึ่งวันค่ะ วิธีที่เราทำอยู่นะคะ ก็นำดินที่เราตากแดดไว้แล้วนะคะ เอามาผสมกับปุ๋ยหมักค่ะ วิธีนี้ข้อดีก็คือเวลาเราผสมเสร็จเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เราก็ไปปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลยค่ะ อัตราการผสมนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน แล้วก็จะใช้ดินเก่าประมาณ สองถึงสาม ส่วนนะคะ ก็มาผสมคลุกเคล้ากันแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เรานำปุ๋ยคอกนะคะ ก็อย่างเช่นขี้วัวค่ะ ก็นำมาผสมได้เลยนะคะ อัตราส่วนก็คือดินสองส่วนนะคะ สองถึงสาม ส่วนผสมกับปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนค่ะ แต่วิธีนี้ยังไม่สามารถใช้ได้นะคะ ต้องเอาไปหมักก่อนค่ะ เพราะว่าขี้วัวยังไม่ผ่านการหมัก เวลาโดนความชื้นก็จะมีความร้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปหมักค่ะ ทุกคนใช้วิธีไหนกันบ้างคะ เม้นมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อวาลุยสวนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ